มันหนัก
FC ครับไปขนอิฐ
อิฐบล็อกหนักเว้ย
เออรุ่นนี้หนักว่ะ
โอ
รุ่นเมื่อกี้ไม่หนัก
้
แสดงว่าอันนี้ถ้าเอาไปคืนเขาเนี่ยหนักเลยเนี่ย
รุ่นนี้หนักกว่า
หนักกว่า
เฮ้ยทำไมของพิชิตมันหนักกว่าของพ่อพื้นเยอะเลย อุ้ย
ก้อนเดียวเท่ากับสองก้อนเลยเนี่ย
ของปลอมมันจะหนัก
ของปลอมจะของปลอมมันโอ้เหมือนทองเลยเนาะทองนี่ถ้าทองปลอมมันทองปลอมจะหนัก
แต่หลับพอใจพงอ่ะ มารับเอาแม่
โอ้
โอ้ย
ว่าจะสองมือมือแตกนี่แหละ
ไม่ไหวเว้ยว่าจะยกสองไม่มันไม่ไป
ว่าจะยกสองมือคือมือติแตก
หัวเอวเคสครับพี่น้อง ทุกวันนี้นอนห้องเช่าก็หลังปวดหลังมากครับ มันแข็งครับแข็ง
เราจะทรมานตัวเองไปถึงไหนวะเนี่ย
ต้องมาก้มอยู่ตรงนี้นี่
ต้องก้มก้มเงยเงยเนี่ย
มีบันไดไหมฮะเอาบันไดมามัดอันนี้สักหน่อย
ล่าสุดนะครับพี่น้อง
หนักไม่พอต้องก้มอีกใช่ไหม หมดพอดี
กัปตันเดี๋ยวยังนี่
ยังอยู่เหรอ
คนละอัน
เอาหมดแล้วโอ้ยผมว่าจะมาสุดท้ายบ่ได้
นี่ FC หนักไม่พอต้องก้มอีกนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะยื่นอิฐบล็อกขึ้นไปด้านบน นะครับเดี๋ยวดูอยู่แถวๆนี้นะเดี๋ยวผมจะวางแถวนี้
ไม่ได้
โอเคก็ ขนเสร็จแล้วเนาะเมื่อกี้
ก็น่าจะพอ
โอ้ยชอบบรรยากาศมุมนี้มากเลย
อะไร ทำไงผมจะมัดสูงได้
ตัวเบา
เอา มาแม่ คนหนึ่งหาครับทั้งผีอยู่ไหม
ไม่ยังไง
มัดกล้องมัดกล้อง
คนหนึ่งหาครับทั้งผีอยู่ไหม
ที่ แล้วทารับอยู่นั่นบ่โอ้ยตั้งกล้องใหม่ก่อน
เดี๋ยวไปขนอิฐก่อนนะครับ
โอ้เดี๋ยวนายโพธิไปขนอิฐกันนะพอดีว่ามันเป็นงานใหญ่เนาะ
อ่ะ FC ครับผมตอนนี้
อันนี้มันบังกล้องคน
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเลื่อนรถให้ก่อน
อ๋อยับรถนะครับ
น้ำตาลยับรถหน่อยไหม
ครับ
เอาแบบเหมือนกับการเคยทำนะ
ใจเย็นใจเย็น เอาไปเลยเอาจอดที่ร่มมากัปตัน จอดที่ร่มเลย
ร่มไหน
ร่มไม้นู่นตรงนู้นอ่ะ
เอาแบบกัปตันคิดว่าเป็นรถตัวเองเลยนะ
ล่าสุดตอนนี้หลังจากขนอิฐบล็อกลงนะ FC โอ้โห
เต็มรถไข่ไว้บนนาเลย
เดี๋ยว หัวหล่อ
เครื่องแรง แรง
ต่อกัน โอ้ทีละก้อนดีกว่าโคกอะไรมัน หนักไหมสองก้อน
แม่ ก็ถือว่า คือพวกกับว่าเนี่ย ไม่แปลกหรอก โอ้ลมเขาร้อน เอาแผ่นใหม่มาให้นะเก่าแผ่นใหม่นะมาก่อน
เป็นไหม
แผ่นใหม่อยู่ขางแค่หนึ่งว่ามันจะมีใหม่แผ่นด้วย
เห็นอยู่ครับ
เออเอามาเลย
มียาวนี่ป่ะ
เออเอาละ เดี๋ยวไปยังไงเขาอีกบอกเลย
อันนี้ติ
สูงสูง
ก็บอกว่านี่อันสั่นก็มีนะ แต่มันเบา
เออสันนี่บ่
มันมีอยู่แต่มันเบาข่อยก็ซี่บอกอยู่นี่เด้นี่เด้อยู่
อยู่ข้างเงื่อนเนาะ <laughs> นี่มันอยู่บนหลังเงื่อน
เอาดิข้างเนี่ย เอาดิ
เจ้าล่ะ
ว่าผิดเขาอีกแล้ว
เอาบ่จบ
เออขอโทษขอโทษขอโทษ
ไปมาเผายางตรงนี้
เป็นแต่ขาเนาะคนเนาะ
อุ้ยไม่น่าบอกเลยนี่เต็มรถผมเลยคุณ
เออ
อ่ะคุณเจ
มัน
ยาวเกินไปป่ะ อันสั้นก็มีหนุนบนนั่งร้านหนุนอันสั้น
เอาไหมอันสั้นไหม
อืม
เอาว่าอันสั้นนะ เดี๋ยวเขาจะไปเอาให้
อ่ะคุณเจ
เดี๋ยวนายโพธิจะเดินไปเอาอันสั้นนะ
พิชิตไม่เอาละคุณเจ
เอาบ่ มาเอาเนาะ
อุ้ยไฟมาเผายาง
พอแล้วเนาะ
อุ้ยที่ดินเต็มรถคันนี้เลย
ว่าอยู่กับตันนี่เอง
แขนจนลอยแล้วนะเอาไป คนเข้าไปให้มันหมด โอ้ปวดหลังแล้วเริ่มปวดหลังแล้ว
โอ้
โอ้สงสัยต้องมียานวดนะเนี่ยไม่ต่ำกว่าพันนะเนี่ยยานวด
ฮะ อะไรนะ
ต้องมียานวด
ใช่
หมอนวดแทนไหม
ละหมอนวดรถนะฮะ
อืม อ๋อแดงจังคืมสิ
มันสิบ่ปวดแอวเก่าสิเฮ้ย
โอ้อันนี้มันคู่กัน
อันนี้มันคู่กัน
พอแล้วบอก
มันสิเบิดเลย
มันเหลืออีกประมาณ10ก้อน พอกันเนาะพักก่อน ล่าสุดนะก็อู้เหนื่อยมากเลย แบบนี้คอแห้งเลยนะ FC โอ้กล้องผมทำไมมัน
มาตรฐานเนาะ
โอ้ทำไมสุดยอดจัง
คิดได้ไง
มันเป็นคล้ายๆแมงมุมเกาะ เดี๋ยวก็รอดูทีมช่างนะพิจารณาร่วมกันนะท่านผู้ชม คอแห้งทันทีเลยนะฮะ
ไอ้ยาแห้งอีกแล้วเหรอ
คอแห้งทั้งวัน
ตกลงไหม
ตราบใดที่มีเครื่องดื่มคอจะแห้ง
ลองลงมาแน่
ปูนพอ
ช่างมัน
ลองลม
ฮะช่องลมช่องลม
ปูนเลย
ควรเหลือสักอีกฝั่งนึงมั้ง เราจะกินของที่มัน
พักเที่ยงก่อนไหมมันเที่ยงแล้วช่างพง
ใส่ไว้ก่อนเอาคลิป 8 นาทีก่อน
โอเค
ได้8 นาทียัง
ครบแล้วผม
ขับรถ
เดียว
อ่ะคลิปนี้ก็ก่อนพักเที่ยงนะ FC นะ
เอาคู่มาใส่สิ ปูน
เอาคู่มาหน่อย
เอาคู่มา เอาพอดีคู่สุดท้ายพอดี
สุดท้ายพอดี
ปูนหมดก็เลยครับ
พูดพูดนึงอยู่หน้าบ้านเอามาผสม
ไหน
อ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยนะ
เอามาคนไหมนะ
อ๋อคนไว้เหรอ แล้วมาตากแดดยังนี่
เอาไปใส่ขาไอ้นี่เสาเดี๋ยว
เสียงรถไฟ
ห้องเสาเดี๋ยว
มองว่าฉันเคยเป็นคนผิด
เอาน้ำพรมสักหน่อย
แม่มาต่อยอยู่ไหนเนาะ
ยกอิฐ เมื่อกี้เนี่ย
ชีวิตผ่านมา
ไงคือปากแปะ เจ้าคือบ่ปิดไฟเงื่อนเลย
จ้าคนนี้พูดแบบนี้เสากับพวกปิดไฟเมื่อไหร่
อ๋อมันหิวแสง
สร้างห้องเราเห็นวง แค่ดีมันเดี๋ยวอันกอทั้งผี
หิวแสงเพิ่มแสงไงวะ นี่คันไปไข่แนะนำให้คอฟังนี่ให้มิดเลย
จะได้บังแดดให้เจ้า
ไม่ โลกปูนมันยาก
แล้วบัดนี้พวกแกปูนลงปูนยางอ้อมปูนบัดนี้
แล้วค่อยไปเทสลอกดึงเอาแหละ
เอาต่ออีกสักคลิปนะ
ก็เห็นไหมการเฮ็ดเงื่อนให้หน่อยไหม นั่นน่ะ
ตอนนี้ก็ใส่ช่องลมแล้วนะครับ
ไป
โอ้พอพี่ชิดเข้าบ้านไปรู้สึกว่าเห็นตะคอนะตอนนี้ แสดงว่าห้องน้ำนี่สูงมากเลย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ FC อัปเดตต่อเนื่องเลยนะครับ
แล้วแต่
โอ้ของพี่นายทำไมมันดีดออก พี่นายกล้องตัดแล้วบอก
ถ้ากัปตันมาอยู่ใกล้กล้อง เหนื่อย
สวัสดีครับพบกับช่องวงไอเดีย
โอ้โห
เมื่อกี้เห็นมันตัวเลขไม่เดิน พี่เดชจังกึมก็เป็นนะตอนแรกอ่ะถามทุกคนดูสิแกมายืนถือตั้งนานตัวเลขไม่เดิน
เดยังกึมนะเขาได้ไปสองคลิปเลยเดยังกึมยังอยู่เลขเดิมอยู่ยังจึ้งอยู่
ตัวเลขไม่เดิน
ใช้ดีไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
ดีอยู่นะ มันใช้กับไม้ไง
ตั้งกล้องไว้ตรงนู่นแกมายืนทางนี้เสียงได้ยินเลย
มันได้จังเม็ดนะเพชรที่สอน
นะไม่แน่ใจกี่เมตร น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่
500 เมตรเลยเหรอ
ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ adisornfamily ด้วยนะครับ สวัสดีครับ